สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องบุคคลสำคัญทางพุทธศาสนาที่ยูเนสโกเพิ่งยกย่องไปนะครับ ในวาระ 150 ปีชาตกาลก็คือหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายวัดป่าที่หลายคนรู้จักดีเลย โดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานแบบจริงจังมากๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งงานวิจัย ชีวประวัติคำบอกเล่าจากศิษย์หรือแม้แต่ที่คุยกันในโซเชียลมีเดียต่างๆ มันสะท้อนความศรัทธาได้ดีทีเดียว เราจะมาลองเจาะลึกชีวิตท่านแนวปฏิบัติ แล้วก็มรดกธรรมที่ท่านทิ้งไว้ให้เรากันครับ เริ่มจากชีวิตช่วงต้นๆก่อนเลยไหมครับ ท่านเกิดที่อุบลนะครับ พศ 2413 บวชปี 2436 แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ ก็คือตอนไปเป็นศิษย์หลวงปู่เสากันตสิโล ซึ่งก็เหมือนเป็นผู้ริเริ่มฟื้นฟูสายกรรมฐานในยุคนั้นเลย
ใช่ค่ะ จุดนั้นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตการปฏิบัติที่เข้มข้นมากๆของท่านเลย สิ่งที่เด่นชัดมากเลยก็คือการถือธุดงควัตรแบบเคร่งครัดจริง ๆ ธุดงควัตรนี่ไม่ใช่แค่เดินป่าเฉยๆนะคะ แต่มันคือข้อวัตรคือแนวปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสโดยตรงเลย อย่างการอยู่ป่า การบิณฑบาตอะไรแบบนี้ ท่านจาริกไปทั่วเลยค่ะ เน้นความวิเวกมากๆ เพื่อฝึกจิตโดยเฉพาะ แม้แต่ตอนไปอยู่วัดพระธาตุพนม สมัยนั้นยังไม่ได้แบบคึกคักเหมือนทุกวันนี้ ท่านก็ยังปฏิบัติเข้มเหมือนเดิม ก็เป็นแบบอย่างของพระสายวัดป่ามาถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ครับ การปฏิบัติที่เข้มข้นขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องส่งผลต่อคำสอนของท่านด้วย ข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะบอกตรงกันว่า ท่านเน้นการปฏิบัติสมถะ ก็คือการทำสมาธิให้จิตสงบ แล้วก็วิปัสสนา คือการใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นความจริง ควบคู่ไปกับการรักษาพระวินัยแบบเป๊ะๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ คำสอนท่านก็มีทั้งส่วนที่ท่านเขียนเอง อย่างขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ อันนี้เชื่อว่าเป็นลายมือท่านชิ้นเดียวเลย ว่าด้วยการหลุดพ้นจากการยึดมั่นในขันธ์ห้านะคะ กับส่วนที่ศิษย์บันทึกไว้เช่นมุตโตไทย ส่วนแนวปฏิบัติที่คนรู้จักกันดีก็คือการภาวนาพุทโธ อันนี้ก็เป็นการเจริญสติแบบหนึ่งในแนวทางมหาสติปัฏฐาน เป็นเครื่องมือฝึกจิตเลยค่ะ
มีช่วงหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือตอนท่านอยู่ถ้ำสาลิกาที่นครนายก เล่ากันว่าท่านป่วยหนักมาก แต่แทนที่จะท้อท่านกลับใช้การพิจารณาธรรมแบบเข้มข้นสุดๆ จนเกิดประสบการณ์ทางจิตเหมือนระลึกชาติได้เยอะมาก ซึ่งก็อาจจะทำให้ท่านเข้าใจเรื่องกรรมชัดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเป้าหมาย จากเดิมที่อาจจะเคยปรารถนาพุทธภูมิ คือเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต มาเป็นมุ่งมั่นบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้เลย คือสาวกภูมิ
ใช่ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ส่วนเรื่องการบรรลุธรรมครั้งสุดท้าย แม้จะมีข้อมูลเรื่องสถานที่ต่างกันไปบ้างนะคะ บางทีก็ว่าถ้ำไผ่ขวางลพบุรี บางทีก็ว่าช่วงอยู่เชียงใหม่ แต่แก่นที่ตรงกันก็คือ ท่านใช้การพิจารณาปฏิจจสมุปบาท หรือที่เรียกว่าปัจจัยการ คือหลักเรื่องเหตุปัจจัยต่อเนื่องของความคิด อารมณ์ที่ทำให้เกิดทุกข์นะคะ อย่างอวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะไม่รู้จึงปรุงแต่งอะไรแบบนี้ ท่านพิจารณาย้อนไปมาจนรู้แจ้งเห็นต้นตอ เห็นทางดับทุกข์จนบรรลุอาสวัคยญาณก็คือญาณที่ทำลายอาสวะ หรือกิเลสที่หมักหมมในใจจนหมดเลย หลวงตามหาบัวท่านก็ได้บันทึกถึงสภาวะจิตหลังบรรลุธรรมไว้ด้วยนะคะ เรียกว่าวิวัตติจิต ที่หมุน3รอบคือโลโปวิมุตติอนาลโยอะไรทำนองนั้น เป็นสภาวะที่พ้นไปจากโลกโดยสมบูรณ์ มีการพูดถึงเหล่าเทพมาอนุโมทนาด้วย อันนี้ก็สะท้อนความเชื่อเรื่องภพภูมิตามแนวพุทธค่ะ
ครับ โดยปฏิปทาคำสอนที่หนักแน่นจริงจังแบบนี้ ท่านก็เลยได้รับการยกย่องเป็นพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่า อิทธิพลท่านนี่ไม่ได้อยู่แค่ในสายธรรมยุทธ์นะครับ แต่แผ่ไปกว้างมาก ทั้งพระสงฆ์ฆราวาสทั่วประเทศเลยทำให้เกิดสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวทางท่านเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ ความศรัทธาที่คนมีต่อท่านก็ปรากฏหลายรูปแบบนะ อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นในกระทู้ออนไลน์ หรือเรื่องเล่าอัศจรรย์ต่างๆ เช่น กุฏิไม่พังตอนพายุเข้าอะไรแบบนี้ เรื่องพวกนี้ก็สะท้อนศรัทธาแหละค่ะ แต่ในทางพุทธศาสนาเองท่านก็จะสอนให้เชื่อมโยงศรัทธานี้กับหลักศรัทธาสี่โดยเฉพาะตถาคตโพธิศรัทธา คือเชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วก็เชื่อว่าเรานี่แหละ ปฏิบัติเพื่อตรัสรู้ตามได้ สิ่งสำคัญคือศรัทธาต้องมาพร้อมปัญญานะคะ ไม่ใช่แค่เชื่อเรื่องฤทธิปาฏิหาริย์หรือรอให้ใครมาดลบันดาล อย่างที่ท่านปอประยุตโตท่านชี้ไว้ว่า พุทธศาสนาเน้นผลจากการลงมือทำด้วยความเพียรด้วยปัญญาของเราเอง หลวงปู่มั่นท่านมรณภาพปี พ.ศ. 2492 ที่วัดป่าสุทธาวาสสกลนครค่ะ การที่อัฐิธาตุท่านแปลสภาพเป็นพระธาตุในภายหลัง ก็ยิ่งเสริมศรัทธาให้ผู้ปฏิบัติสืบมานะคะ
สรุปได้ว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านมีคุณูปการอย่างยิ่งเลยนะครับ ต่อพุทธศาสนาในไทย ท่านเป็นเหมือนต้นแบบของการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง มุ่งมั่นเพื่อความหลุดพ้นตามรอยพระพุทธเจ้าจริง
ค่ะ เรื่องราวของท่านก็ชวนให้เราคิดเหมือนกันนะคะว่า หัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะอยู่ที่การลงมือปฏิบัติ ความเพียรพยายาม แล้วก็การใช้สติปัญญาของเราเองนี่แหละ ในการดำเนินชีวิต มากกว่าจะไปแสวงหาหรือรอคอยอำนาจพิเศษจากข้างนอก
ๆ ครับ ผมขอฝากข้อคิดสุดท้ายจากคำสอนของท่าน ที่เจอในเว็บโครงการตามรอยนะครับ ท่านกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า หาคนดีมีศีลธรรมในใจ หายากยิ่งกว่าเพชรนินจินดา ได้คนเป็นคนดีเพียงคนเดียว ย่อมมีคุณค่ามากกว่าเงินเป็นล้านๆก็ชวนให้คิดถึงคุณค่าที่แท้จริง ของการพัฒนาตัวเองจากข้างในนะครับ